ไปไหมคะน้องมังกรฟ้าอายุ3 ปีครึ่งเป็นเพศผู้นะคะ หายากมาก น่าจะใช้ในแบบพระราชพิธีอะไรอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็เป็นพ่อพันธุ์ตอนนี้ราคาเปิดแบบหลักล้านนะคะ เบื้องต้นเนี่ย2-3 ล้านนี่ไม่อยู่นะคะ น่าจะเป็น10น่าจะเป็น10เพราะว่าเขาสามารถจะเป็นพ่อพันธุ์ชั้นดีได้อีกเยอะเลย เพื่อนๆก็มาดูนะ แล้วก็ผิวนิ่มด้วย ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านควายนาคาเฟ่ บรรยากาศเป็นยังไงกันบ้าง ขับรถออกมาชั่วโมงหนึ่งค่ะ มากับ คุณสุรินทร์นะคะ คุณย่า แล้วก็เอสเธอร์ คุณสุรินทร์นี่เป็นเพื่อนเก่ากันมานานตั้งแต่ สมัย โบราณกาลนะคะ แต่ว่าเป็นรุ่นพี่นะไม่ได้รุ่นเดียวกัน เดี๋ยวหาว่าเป็นรุ่นเดียวกันนี่คืออายุปาเข้าไป <laughs> ค่ะวิวดีค่ะวิวดี เดี๋ยวพาไปพบน้องกบน้องควายกันนะคะ
อันนี้ค่าตัว2 ล้านแล้วนะครับ
ค่าตัว2 ล้าน
ใช่ซื้อเข้ามานะครับ
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
2 ล้าน
ตอนนี้3 ล้านครับยังไม่เปิดนะครับ
ตัวนี้3 ล้านยังไม่เปิดเลย
ใช่ครับเพราะว่าเอาไปเพื่อแข่งเขาจะต้องเป็นแชมป์ตัวเมียก่อน
บอกเลยว่า อันนี้ตัวเมียเหรอคะ
ใช่ครับเพราะว่าเขายังเป็นควายที่ยังเด็กแต่สูงขนาดนี้
อุ้ยควายเด็ก2 ปีสูงขนาดนี้ เป็นไงตัวละ3 ล้านเปิด อันนี้คือน่าจะเป็น10 ล้านนะคะ จองไว้ได้นะคะรับรองจองลูกเขาอีกทีนะคะ ตอนนี้
ไอ้สองตัวนี้ผู้ชายนี่
ขายเอาไว้เป็นแม่พันธุ์
ใช่ครับ
เขาจะมีลูกตอนอายุเท่าไหร่
มันจะเป็นสัตว์สัก2 ครั้งถึงให้ผสมแต่ตอนนี้คือยังไม่ให้ผสมเพราะว่าถ้าผสมปุ๊บเดี๋ยวเขาจะหยุดการเจริญเติบโต ต้องปล่อยให้โตนะครับเห็นว่าประมาณ2 ปีจะเขายืนจะเทียบเท่ากันแล้วครับ
อ่าใช่นะ
ความสูงเขาเผลอๆเขาจะแซงด้วย
อ่า
โอ้โหถ้าแซง2 ปีลองดูอันนี้นะคะ อันนี้3 ขวบ
อันนี้5 ปีกว่า
5 ปี ผู้หญิงผู้ชายคะท่าทางจะเป็นผู้ชาย สวัสดี อันนี้เทียบกับ <laughs> อันนี้คือสูง155นะคะ คือเตี้ย แต่ว่าเขาสูงเกิน สวัสดีค่ะ <laughs> พ่อ
อันนี้ประมาณเกือบ170
ต้องเรียกว่าเป็นพ่อพันธุ์แบบอย่างดีมากเลยนะคะ ยังไม่ได้เจอ โห อย่างกับอันนั้นอะ อย่างกับแบบ ดูดิดูแค่ตัวดิ
รอความ
จริงๆตัวนิ่มนะ
ความอ้วน
จับได้ใช่ไหมคะ
ได้
ตัวเขานิ่มเนาะ
ถ้าเป็นควายดำจะมีตามอัตลักษณ์
ตัวนิ่มมาตัวนิ่มมา แล้วดูโดนจับดูดิคะ
บ้างคอ
เขาอาจจะรำคาญก็ได้ตัวเขานิ่ม
ควายเผือกจะไม่มีครับ
ตัวใหญ่มาก
เราเห็นเธอละในทีวีเราถึงมารู้เปล่าที่ฟันจะหลุด
โอ้โห หนักกี่กิโลนะพี่
เนี่ยในทีวีอะตัวเล็กเลย
ตันกว่าครับ
ตันกว่า
แล้วนี่เห็นสองตัวนี่ตัวนี้ไม่เห็น
พระเจ้า โอ้โห โอ้
เดี๋ยวลูกกำลังถ่ายอยู่
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ไม่ถึงนาทีตัวเผือกมา ขี่กับน้องใช่ไหม ขี่ได้ใช่ไหม ได้เอาจับน้องหน่อยลูก
เอาอาหารให้มันกินเหรอ
จับน้องหน่อยลูก